มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำยำขนมจีนง่ายๆแซ่บๆกันค่ะ นึกอยากกินต้องได้กิน เป็นกันไหมเวลาซื้อขนมจีนมาแล้วกินไม่หมดค่ะ วันนี้นะคะ กานจะชวนทุกคนทำยำขนมจีนกันแบบง่ายๆค่ะ หันซ้ายหันขวาไม่มีอะไรในบ้านนี่ไง เจอปลากระป๋องค่ะ วันนี้กานจะชวนทุกคนมาทำยำขนมจีนปลากระป๋องค่ะ ของกานสูตรนี้จะไม่ได้ใส่น้ำปลาร้านะคะ แต่ก็แซ่บนัวได้เหมือนกันค่ะ วันนี้นะคะ กานใช้เป็นขนมจีนค่ะนะ เหลือจากวันก่อนนู้น <laughs> เตรียมไว้ค่ะ ผักที่กานจะมีก็จะมีเป็นพริกจินดาซอย ถั่วฝักยาวซอย ตะไคร้นะคะ แล้วก็หอมแขกนะคะ หั่นชิ้นโตๆแบบนี้เลย มีผักชีค่ะ ค่ะ ปลากระป๋อง 2 กระป๋องมีน้ำมะนาวค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำยำขนมจีนง่ายๆแซ่บๆกันค่ะ นึกอยากกินต้องได้กิน เตรียมกระมังยำมาค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ สักประมาณ 1 ช้อน แล้วกานก็จะตัดน้ำตาลทรายสักประมาณ 1 ช้อนชา ใส่น้ำปลาประมาณ 5 ช้อน 2 3 4 5 น้ำมะนาวคั้นสดๆเลยจ้า ประมาณ 5 ช้อน 1 2 3 4 5 ใครที่ไม่ชอบออกรสหวานนะคะ ให้เบาน้ำตาลลง ของการใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวมันจะไม่ได้หวานมากนะคะ จริงๆแล้วเมนูนี้ไม่ต้องให้ออกรสหวานนะ เอาแค่ว่าพอกลมกล่อม แล้วก็ลองชิมดูนะคะ มีเปรี้ยวๆเค็มๆเนาะ แล้วก็มีอมหวานหวานแบบกลมกล่อม หลังจากนั้นค่ะ น้ำปลากระป๋องนะคะ ลงไป เนี่ยค่ะ การเตรียมปลากระป๋องไว้ 2 กระป๋อง สักประมาณ 3 ช้อน เป็นน้ำซอสปลากระป๋องแบบนี้นะคะ ของกานจะยำออกเปรี้ยวนำนะคะ กินแล้วรู้สึกแบบว่ากินยำแล้วรู้สึกสดชื่นนะคะ พริกป่นค่ะ ความเผ็ดแล้วแต่ความชอบนะ ของกานใส่ไปแค่นั้นก่อน เสร็จแล้วเราก็จะเอาในส่วนของขนมจีนค่ะ ใส่ลงไป การใช้อยู่ที่ประมาณ 4 จับนะ เพิ่มเติมได้เนาะ น้ำยำเยอะอยู่ค่ะ แล้วก็ใส่ในส่วนของผักที่เราซอยนะ ทั้งหมดเลยค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วยปลากระป๋องนะคะ ในส่วนน้ำซอสปลากระป๋องกานไม่ได้ใช้หมดเนาะ เนี่ย ใส่ลงไปแบบเนี้ย แล้วเราก็เก็บไว้ตกแต่งนะคะ <laughs> เพิ่มเติม หลังจากนั้นค่ะ ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะ นี่กานก็จะใช้ ทำการยำค่ะ คลุกเคล้าค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เองค่ะ เรียบร้อยแล้วนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มีความหอม มีความแบบหอมมะนาวอ่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ ใครชอบความเข้มข้นนะ ในส่วนของน้ำปลากระป๋องเนี้ยเราก็ราดเข้าไปให้มันเข้มข้นได้ เพิ่มเติมได้นะคะ ยังไงเขาก็อร่อยอยู่แล้วเนาะ น้ำปลากระป๋อง แล้วเราก็คลุกเคล้าเนี่ยค่ะ ซอสฉ่ำๆเยิ้มๆแบบนี้เลย โอ้โห น่ากินมาก ถั่วฝักยาวนะคะ ใครชอบเยอะอะค่ะ ในส่วนของผักเราก็สามารถเพิ่มเติมได้ นี่เลย เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะ อันดับสุดท้ายเราก็โรยผักชีเข้าไปแบบนี้จ้า ปึ้งปึ้ง ปึ้งเข้าไปแบบนี้เลย เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า เอาจานมาค่ะ ถึงไม่ใส่ปลาร้านะคะ แต่ก็อร่อยแซ่บได้เหมือนกันค่ะ ยำขนมจีนปลากระป๋องแบบง่ายๆค่ะ กินกันแบบแซ่บๆนะคะ นี่เลยค่ะ อาหารเที่ยงหรือจะเป็นอาหารเย็นก็ได้นะคะ น่ากินมากเลยค่ะ ลองทำกันดูค่ะนะฮะยำแซ่บๆแบบนี้แล้วเราก็หาผักสดๆเนาะแช่เย็นๆมากินคู่กินแกล้มโอ้โหบอกเลยค่ะ กินไปเม้าท์มอยกันไป เออเฮ้อเพลินๆไปเลยจ้า